โอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับฮัลค์เขียวนะครับนี่พี่ king kong พามาดูฮัลค์เขียวนะครับเห็นอย่างนี้ครับเจ้า king kong อาจจะใหญ่นะครับแต่ไปลองเทียบกันใกล้ๆเลยนะครับ ดูนะครับเจ้า king kong นะครับตัวนิดเดียวเองดูสิเห็นไหม โอ้โหเอาอะไรไปสู้นะครับเนี่ยวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ นี่อยู่ที่เดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะครับนี่จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นสวนน้ำนะครับโหวิวสวยมากนะครับ เจ้า king kong พาไปสำรวจหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ ตัวร้ายหรือตัวดีตัวดีครับเนี่ย จะเป็นตัวร้ายมั้งเนาะใช่ไหมผมพูดถูกปะ ชื่ออะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้ช่วยบอกทีนะ ไปดูฝั่งนู้นบ้างเอ้าโห พระเอกของเรานะครับออปติมัสไพรม์ ดูสิพระเอกโอ้โหอย่างเท่เลย ไปดูฝั่งนู้นนะครับอันนี้เป็นเอเลี่ยนโอ้โห เป็นเอเลี่ยนนะครับ โอเค เราไปหาเพื่อนๆดีกว่านะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนๆของเราอยู่ตรงนี้ ไปเล่นกับเพื่อนๆดีกว่าวิ่งเล่นกับเพื่อนๆดีกว่า วัวมาวิ่งกัน วัวหมดแรงนะครับ ทานอ่อนทานอ่อนนะ แล้วควาย เจ้าควายยังฟิตอยู่ นะครับเจ้าช้างน้อย แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นเจ้าม้านะครับ นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย